เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็สวัสดีคนที่เป็น นักสะสมนะครับ ขอให้เก็บ เหรียญสะสมเหรียญแบบมีความสุขนะครับเก็บเหรียญมีความสุขแบบไหนก็คือเก็บเหรียญที่เรารักที่เราชอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับเก็บเหรียญใกล้ตัวของใกล้ตัว แบบเนี้ย วันหนึ่งพอมีราคาเกินหน้าเหรียญ ก็มีความสุขนะครับหรือวันหนึ่งไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญอย่างน้อยเราก็มีความสุขกับการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตร แต่ถ้าเกิดวันหนึ่ง เรา เริ่มรู้ตัวว่าเออเฮ้ยเรามีความสุขกับการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรจริงๆ จะหาซื้อแบบที่ครูโด่งทำก็ได้ก็ไม่ได้ว่ากัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับใช้คำว่าใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรวจสอบตรวจเช็คให้ดีนะครับครูโด่งรับซื้อเหรียญละ สี่พัน บาท หาเงินเที่ยวช่วงปีใหม่เนี่ยแบบสบายๆเลย สี่พัน บาทนี่เที่ยวได้นะครับ หรือ นำไปซื้อข้าวซื้อของช่วงปีใหม่ก็ได้ เดี๋ยวลองเข้ามาดู เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับครูโด่งก็รับซื้ออยู่ถ้าเกิดใครมีนะครับก็ติดต่อมาที่ดูข้อมูลด้านล่างนะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า เป็น ไลน์ ไอ ดี มา Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin หรือว่ามามี คิว อาร์ Code ทิ้งเอาไว้ให้ด้วยนะก็ลองลองดูนะครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยครูโด่งซื้อมาห้าร้อยบาทเนี่ยเก่าๆดำๆแบบเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยครูโด่งซื้อมา ห้าร้อยบาท เข้ามาดูเลย เหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับทำไมเหรียญนี้ถึงมีราคาห้าร้อยบาท ทั้งๆที่โอ้โหเก่าก็เก่าดำก็ดำเนาะโอ้ยโอ้ยขอประทานโทษที นี่ครับผมเอาแบบให้ดูไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ ดูนะหนึ่งสองสาม ปั๊บ นี่คือเหรียญพระเศียรขวาง เห็นไหมครับเหรียญพระเศียรขวางเก้าสิบองศา เนี่ยเห็นไหมครับ มีจริงนะครับหลายคนไม่รู้นะครับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมก็ไม่รู้ว่าเออเฮ้ย เหรียญแบบเนี้ยมีราคาสูงนะครับเนี่ยแบบเนี้ยครูโด่งก็ซื้อมาห้าร้อยบาท เนี่ยครับผมนำมาให้ชมให้เห็นจะๆนะครับแต่ถ้าใครมีเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เป็นพระเศียรตรงพระเศียรตรงก็คือด้านหัวด้านก้อยเวลาพลิกไปปุ๊บด้านหัวด้านก้อยหันไปทิศทางเดียวกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูโด่งรับซื้อเหรียญละ สี่พัน บาท สี่พัน บาทนี่หาเงินเที่ยวช่วงสงกรานต์นี่ได้สบายเลยนะ นี่ครับผมจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู เห็นไหมครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่พัน บาทครูโด่งรับซื้อแต่ถ้าเกิดถามเป็นพระเศียรเอียงพระเศียรขวางรับซื้ออยู่ไหมรับซื้ออยู่นะครับแต่ว่าราคามันจะลดลงมาเยอะนะอย่างก็เหรียญที่อยู่ในเมืองครูโด่งในห้าร้อยบาทพระเศียรขวางเนี่ยเหรียญห้าบาทห้าร้อยบาทครูโด่งรับซื้อนะครับ ก็ลองลองดูเนาะ ถ้าเกิดใครมีแล้วยังไม่อยากขายไม่อยากจำหน่ายเราก็ไม่ว่ากันก็สามารถพิจารณาได้เพราะว่าครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับช่องครูโด่ง Coin เป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องได้เข้ามาศึกษา คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับก็ลองลองดูเก็บเหรียญสะสมเหรียญ แบบมีความสุขนะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.